หน้าที่เก้าสิบเก้าภาคที่แปด เรื่องของภิกษุผู้อยู่ในเมืองชื่อว่าภัททิยะ อันว่าพระศาสดาทรงอาศัยซึ่งเมืองชื่อว่าภัททิยะ ประทับอยู่ในชาติยาวัน ทรงปรารภซึ่งภิกษุทั้งหลาย ผู้อยู่ในเมืองชื่อว่าภัททิยะ ตรัสแล้วซึ่งพระธรรมเทศนานี้ว่า ยังหิกิจจัง ดังนี้เป็นต้น นิสายาตัวนี้ให้เป็นสมานะกาลกริยา คือแปลไม่ออกคำแปลว่าแล้ว ได้ยินว่าอันว่าภิกษุทั้งหลายเหล่านั้น เป็นผู้ขวนขวายแล้ว ในการตกแต่งซึ่งเขียงเท้าได้เป็นแล้ว อันนี้แยกเป็น ยถากับ อาหะ ส่วนตัวประธานคือ ธรรมะ สัง คาหะ กาจารย์ คือกาจาริโยนั่นเอง อันว่าพระธรรมสังคาหกาจารย์ กล่าวแล้วอย่างไรยถาตัวนี้ให้แปลว่าอย่างไรคือเป็นกิริยาวิเศษณะในอาหะ อ่าไม่ได้เป็นอ่าอุปมาโชตกะคือไม่ได้แปลว่าชั้นใดให้แปลว่าอย่างไร แต่แล้วก็จะต้องใส่มาอีกหนึ่งประโยคคือเอวัง แล้วก็ อาหะ ก็ยกตัวประธานเดียวกัน ก็คือหลังจากแปลว่าอันว่าพระธรรมอันว่าพระธรรมสังฆากาจารย์กล่าวแล้วอย่างไร อันว่าพระธรรมสังฆากาจารย์กล่าวแล้วอย่างนี้ว่าเอวังก็แปลว่าอย่างนี้ไม่ได้แปลว่าฉันนั้นกล่าวแล้วอย่างนี้ ว่า แล้วก็เปิดอิติมาจนถึง ตรงนี้ ก็โดยสมัยนั้นแลอันว่าภิกษุทั้งหลายผู้อยู่ในเมืองชื่อว่าภัททิยะ และตรงนี้ก็แยกเป็นปาทุกะมันดานานุโยคังกับอนุยุตา อนุยุตาก็แปลว่า ตามประกอบแล้ว แล้วก็ตัวนี้คือปาทุกะบันดานานุโยคังก็แปลเป็นเกียร์วิสนะคือไม่ต้องออกคำไม่ได้ออกไม่ต้องออกทุยายพัฒคือ ตามประกอบแล้ว ตามประกอบ ในอันตกแต่งซึ่ง เขียงเท้า อันมีอย่างไม่ใช่หนึ่ง แล้วก็ ย่อมกระทำบ้างย่อมยังบุคคลอื่นให้กระทำบ้าง ซึ่งเขียงเท้าอันเป็นวิการแห่งหญ้า แล้วก็เพิ่ม กรณติปิกับการเรนติปิขึ้นมาตรงนี้อีก ย่อมกระทำบ้าง ย่อมยังบุคคลอื่นให้กระทำบ้างซึ่งเขียงเท้าอันเป็นวิการแห่งหญ้าปล้อง แล้วก็ย่อมกระทำเอง ย่อมกระทำบ้างย่อมยังบุคคลอื่นให้กระทำบ้าง ซึ่ง เขียงเท้าอันเป็นวิการแห่งหญ้ามุงกระต่ายอันนี้หญ้ามุงกระต่าย แล้วก็ย่อมทำบ้างย่อมยังบุคคลอื่นให้กระทำบ้างซึ่ง เขียงเท้าอันเป็นวิการแห่ง ต้นเป้งนี่คือต้นเป้ง แล้วก็ย่อมกระทำบ้างย่อมยังบุคคลอื่นให้กระทำบ้างซึ่งเขียงเท้าอันเป็นวิการแห่งผ้ากำพล ลิจจันติก็แปลว่าย่อมละทิ้งแล้วก็ มีตัวทุติยพัฒน์ห้าตัวนี้ซึ่งแปลเข้าในลิจจันติคือย่อมละทิ้งซึ่งอุเทศ ซึ่งปริปุจฉาซึ่งอธิศีลซึ่งอธิจิตซึ่งอธิปัญญาแล้วก็เป็นอิติดังนี้ อันว่าภิกษุทั้งหลาย ยกโทษแล้ว ซึ่งความเป็นคืออันกระทำอย่างนั้น ตรงนี้คือกรณะคือยุปัจจัยต่อกับภาวะ ให้แปลว่าซึ่งความเป็นคืออัน ยกยกโทษแล้วซึ่งความเป็นคืออันกระทำอย่างนั้น แห่งภิกษุทั้งหลายเหล่านั้น กราบทูลแล้วแก่พระศาสดา อันว่าพระศาสดาทรงติเตียนแล้วซึ่งภิกษุทั้งหลายเหล่านั้น ตรัสแล้วว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อันว่าเธอทั้งหลาย มาแล้วด้วยกิจอื่น เป็นผู้ขวนขวายแล้ว ในกิจอื่นนั่นเที่ยวแล้วก็ใส่อัฏฐะและโพธะมาคุมภาค ย่อมเป็นดังนี้ เมื่อแสดงซึ่งธรรมได้ตรัสแล้วซึ่งคาถาทั้งหลายเหล่านี้ว่า ประโยคแรก ยังหิ กิจจังอันนี้ ก็อันว่ากิจ อันนี้ถ้าแปลเหมือนในแก้ตรงนี้ต้องยก อัตโนขึ้นมา ยกอัตโนเข้ามา อันว่ากิจของตนอันใด แล้วต้องการ ให้คุมประโยคอยู่ก็ใส่อธิมา อันนี้เราจะทำเป็นลิงกถะก็ได้หรือจะทำเป็นกัตตุวจกหรือใส่อธิมาก็ได้ อ่าก็อันว่ากิจของตนอันใดอธิ มีอยู่ ตรงนี้ก็แยกเป็น ตังอปะ วิทัง ตังก็โยก กิจจังเข้ามาอันว่ากิจ อันนั้นหรือกิจนั้น แล้วประโยคนี้เป็นประโยคกรรมวาจกต้องใส่ ตัวอนะพิจตาขึ้นมาคืออิเมหิ อิเมหิ ภิกขุหิ อันว่ากิจ นั้นอันภิกษุทั้งหลายเหล่านี้ ละทิ้งแล้วคือโยกมาให้เหมือนในแก้คือโยกอิเมหิ อ่า ภิกขุหิขึ้นมา อีกครั้งหนึ่งอันว่า กิจอ่าก็อันว่ากิจของตนใด มีอยู่อันว่ากิจนั้นอันภิกษุทั้งหลายเหล่านี้ ละทิ้งแล้ว ประโยคต่อมา ส่วนว่า อกิจจังเป็นตัวประธานอันว่าการงานไม่ใช่ กิจอันนี้เป็นประโยคกรรมวาจกแล้วก็เป็นประโยคยะด้วยคือ ตัวนะพิจกตาคือใส่เยหิเข้ามา กับ ภิกขุหิ แล้วประโยคข้างล่าง อ่าอันนี้ก็จะเป็นประโยคตะรับ แต่ว่าอันนี้เราเอา เยหิภิกขุภิกขุขึ้นมายกขึ้นมาด้วยส่วนว่าอันว่าการงานไม่ใช่กิจอันภิกษุทั้งหลายเหล่าใดย่อมกระทำเป็นกรรมวจก อาสวานว่าอาสวะทั้งหลายวัฏทันติย่อมเจริญเตสังโยกภิกขุนังเข้ามาแก่ภิกษุทั้งหลายเหล่านั้น อุณนลานัง เป็นวิษณะของภิกขุนังแปลว่า ผู้มีมานะเพียงดังไม้อ้ออันยกขึ้นแล้วปมัตตานังผู้ไม่ประมาทแล้วจะส่วนว่า อันว่าสติอันว่าสตินี่กายคตาอันไปแล้วในกายนิจังเนืองนิด แล้วก็เยสังโยกภิกขุนังขมาประโยคนี้เป็นกรรมวาจกใช้ฉัตถีภาคเป็นตัวอนะพิจกตาก็จะแปลว่า อันว่าสติอันไปแล้วในกายเนืองนิดอันภิกษุทั้งหลายเราใด ปรารภพร้อมด้วยดีแล้ว เตโยกภิกขุเข้ามาแต่เตตรงนี้โยกภิกขุเข้ามา อันว่าภิกษุทั้งหลายเหล่านั้น สาตจะการิโน ผู้มีอันกระทำเนืองเนืองเป็นปกติ ผู้มีอันกระทำเนืองเนือง โดยปกติ กิจเจ ในกิจ นะเสวันติย่อมไม่เกี่ยวข้องอกิจจัง ซึ่งกรรมไม่ใช่กิจหรือซึ่งการงานไม่ใช่กิจ อาสวานว่าอาสวะทั้งหลาย แล้วก็ยกภิกขุนังเข้ามาเอาเตสังก็ด้วยเตสัง ภิกขุนัง ของภิกษุทั้งหลาย เหล่านั้นสตานังผู้มีผู้ระลึกได้ สัมปชานานัง ผู้รู้ทั่วโดยชอบ คัจฉันติย่อมถึงอัตถังอันนี้แปลว่าซึ่งอันตั้งอยู่ไม่ได้ อ่าอันนี้ไม่ได้แปลว่าซึ่งประโยชน์นะอันนี้คืออ่าซึ่งอันตั้งอยู่ถา แล้วก็แปลงหน้าเป็นอะแปลงหน้าเป็นอะก็ซ้อนตักก็เป็นอัตถังอันนี้แปลว่าซึ่งการตั้งอยู่ไม่ได้ อันว่าอาสวะทั้งหลายของภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นผู้ระลึกได้ผู้รู้ทั่วโดยชอบย่อมถึงซึ่งอันตั้งอยู่ไม่ได้ดังนี้ เราไปครั้งหนึ่งดูที่ไม่ต้องยกศัพท์ ก็อันว่ากิจ ของตนใด มีอยู่ อันว่ากิจนั้นอันภิกษุทั้งหลายเหล่านี้ละทิ้งแล้ว อ่าแต่ว่าอันว่าการงานไม่ใช่กิจ หรือกรรมไม่ใช่กิจก็แล้วแต่เอาละเอาว่าการงานแล้วกันเอาว่าการงาน ไม่ใช่กิจอันภิกษุทั้งหลายเหล่าใดย่อมกระทำ อันว่าอาสวะทั้งหลายย่อมเจริญแก่ภิกษุทั้งหลายเหล่านั้น ผู้มี มานะเพียงดังไม้อ้ออันยกขึ้นแล้วผู้ประมาทแล้ว แล้วก็ส่วนว่าอันว่าสติอันไปแล้วในกาย เนืองนิดหรือจะแปลว่าตลอดกาลเนืองนิดก็ได้อันว่าสติอันไปแล้วในกายตลอดกาลเนืองนิด อันภิกษุทั้งหลายเหล่าใด ปรารภพร้อมด้วยดีแล้ว อันว่าภิกษุทั้งหลายเหล่านั้น ผู้มีอัน กระทำเนืองๆเป็นปกติ ในกิจ ย่อมไม่เกี่ยวข้อง ซึ่งการงานไม่ใช่กิจ อันว่าอาสวะทั้งหลายของภิกษุทั้งหลายเหล่านั้น ผู้ระลึกได้ ผู้รู้ทั่วโดยชอบ ย่อมถึงซึ่งอันตั้งอยู่ไม่ได้ ดังนี้ เอาแค่นี้แล้วกันเรื่องนี้